สวัสดีครับ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว บี สิบเจ็ด กันนะครับ ตอนแรกว่าจะลอง บี ยี่สิบ พอดีผมมี บี ยี่สิบ สองเครื่อง หนึ่งเครื่องผมให้เพื่อนยืมไปนะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งมันรื้อ เครื่องเขารื้ออยู่ เรายังไม่ได้ประกอบ ก็เลยว่าเอา บี สิบเจ็ด ละกัน เพราะว่า บี สิบเจ็ด กับ บี ยี่สิบ ก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ส่วนตัว GoPlay ตอนนี้ครับ จะเปิดเสียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ บี สิบเจ็ด เปิดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เปิดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะ จะเปิดดังกว่าอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเริ่มที่ตัว GoPlay ก่อนครับ
No deep brown eyes, no golden skin to hypnotize, to pull me in. No ocean smile any fool could see that it's all, all on to me. Well, I did my best just to make you stay. You shut it down, you run away. You toss and turn, crash and burn, slip right through. Oh, oh, lonesome you, oh, lonesome me. Well, I'm not the same as the day before.
มันเป็นเพลงที่สองนะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมลืมบอกนะครับ ตอนนี้ตัว บี สิบเจ็ด อี คิว เป็น แฟลต นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความฮักนั้นมีจริงอยู่บ่แต่ก็งงชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมาดูแล คนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักแต่ฮักไปเบิดทั้งใจ หรือย้อนว่าเวรว่ากรรมอันใดเฮ็ดให้เฮา คือจังภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไป ทั้งที่หัวใจบ่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอนให้ใจคิดถึงไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร สิ่งที่แนมบ่เห็น เคยปิดใจบ่ยอมรับมัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็แปรผัน จากมือนี้หอดมือนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย ต่อจาก
ต่อไปมาเป็นเพลงแบบสามช่านะครับ เริ่มที่โกพีครับ
โอ้โชคหรือไทยแม่กันละยากับปานนางฟ้าว่าสาวเสยคันได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยกะเจ้าน่ะหากไอ้ลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่น้องนางเอ๋ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักมาสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเจ้าเต็มใจคิดพ่อแต่นางอยู่กินกะยากยามนอนกะยากเสียวไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้ใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่สมหรือไทยหัวใจไอ้ยกให้เธอเลย หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียวบ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เชื่อมาลองมาแยงใจ สิว่าจังใดคันได้เว้าละน้อแม่สมหรือไทยแม่นบ่ใจเฮาตรงกันถ้าวาสนาของอ้ายนั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกนำกันสิฮักสิแพงกับปานน้อยตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันสิเป็นนิรันดร์ตลอดไป แม่กันละยากะปานนางฟ้าว่าสามเสยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่ะหาใครลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่น้อยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักบ่สามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเจ้าเต็มใจคิดพ่อแต่นางยามกินก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไป
ต่อไปมาลอง deep bass กันนะครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับ ถ้าเราฟังเราจะสังเกตได้เลยนะครับ พอเป็น Deep Bass หรือว่าเพลงที่มีเบสเยอะครับสองเพลงสุดท้ายนะครับ ตัว บี สิบเจ็ด นะครับเขาจะค่อนข้างเสียเปรียบเยอะเลยครับ เพราะตรงเบสลึกๆครับเขาแทบจะออกไม่ได้เลย สังเกตว่าจะออกเสียงพร่าๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรามาฟังของจริงอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงคลาสสิกเพลงอะไรเงี้ยครับ ตัว บี สิบเจ็ด เขาครับ มันจะเหมือนมี Dolby Atmos ครับ คล้ายๆที่เราเวลาฟัง surround ครับ เหมือนเสียงอะครับ มันไม่ได้ออกมาจากลำโพง แต่มันออกมาจากรอบๆตัวเรา ก็คือที่เขาเรียกกันว่าเวทีเสียงมันกว้างนะครับ ก็คือ บี สิบเจ็ด จะให้อารมณ์นั้น แต่พอเป็นเพลงที่มีเบสนะครับ เขาจะ drop ไปเลยตัวเขาเองครับ ส่วนตัว GoPlay นะครับ เสียงเขาจะเหมือนออกมาจากตัวลำโพง แต่ว่าสังเกตว่าถ้าเป็น Deep Bass นะครับ เขาจะทำได้ดี ถ้าฟังสองตัวนี้นะครับ ถ้าให้ให้ผม ผมต้องเป็นคนเลือกซื้อณปัจจุบันนี้นะครับ ผมคงซื้อตัว Harman Kardon Go Play สาม นะครับ ไม่ใช่ว่า บี สิบเจ็ด ไม่ดีนะครับ แต่ว่าแนวเพลงที่ผมชอบฟังครับ มันเป็นแนวเพลงที่แบบสามช่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ตัว GoPlay จะตอบโจทย์ได้มากกว่า แต่ว่าอย่างที่อย่างที่ช่างบอกหลาย ๆ ครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราจะซื้อลำโพงอะครับ อยากให้ฟังเครื่องจริงอีกครั้งหนึ่ง เลือกเครื่องที่เหมาะกับเรา บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเบสก็ได้ครับ อาจจะชอบแบบ บี สิบเจ็ด นี้ก็ได้ เพราะว่ามันฟังแล้วมันดูเหมือนฟังเหมือนเป็นคุณหนูอะครับ เหมือนคือ รับรู้ถึงความหรูหราของตัวลำโพงด้วย แล้วก็เสียงเขาครับ มันเหมือนมารอบๆตัวเราเลย เหมือนมี Dolby Atmos นะครับ ในความคิดของผมนะครับ แต่จริงๆ ตัวนี้เขายังไม่ได้มีฟังก์ชัน Dolby Atmos นะครับ แต่เหมือนว่า Sound Effect ของเขาครับ มันมีการใส่บางอย่างเข้ามา ทำให้เสียงอะครับ มันดูแบบ ดูหรูหรา ผมคิดผมผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับ เพื่อนๆลองฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเราเหลือกันอีกหนึ่งตัวคือเป็น Indio สอง นะครับ หรือถ้าพอมีเวลาผมอาจจะอัดทับตันให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ